สวัสดีครับผมกอล์ฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์พระราม2นะครับก็คลิปนี้นะครับมาพบกันต่อนะครับกับล้อตัวนี้แล้วตัวนี้นะครับเป็นอีกหนึ่งตัวที่ลูกค้ามักจะถามหาบ่อยๆนะครับสำหรับล้อขอบ 17 ที่ใส่กับรถพวก Isuzu D-Max Mu-X นะครับตัวนี้นะครับจะเป็นล้อตัวท็อปตัว 1.9 DDI ของ Isuzu Mu-X นะครับที่ออกมาประมาณปี 17 นะครับล้อตัวนี้เขาเรียกกัน nickname คือลายดอกไม้นะครับเดี๋ยวเรามาดูหลังล้อกันนะครับมาดูหลังล้อนะครับตัวนี้ นะครับจะเป็นล้อแท้นะครับมีตรา Isuzu อยู่ นะครับเป็นล้อขอบ 17 นะครับกว้าง 7 นะครับออฟเซ็ตบวก 33 นะครับอันนี้เห็นนะครับสวยงามนะครับล้อแท้ นะครับลูกค้าท่านใดสนใจเปลี่ยนทับมาได้นะตอนนี้ราคาลงไปเยอะนะครับตอนออกมาใหม่ๆนี่แพงนะครับเพราะว่าตอนนั้นเป็นที่ต้องการกันเยอะเลยนะครับของเก่าเทิร์นได้ด้วยนะครับหน้าร้านเราเป็นเต็นท์สีขาวแดง นะครับชื่อว่าร้านต้นยางยนต์ นะครับตั้งอยู่พระราม2บางขุนเทียนนะครับอยู่เลยซอยเทียนทะเล 21 หรือ 21 มา 200 เมตรที่ถนนใหญ่นะไม่ต้องเข้าซอยนะถ้าคุณลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อมาได้ นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์ขอฝากไว้นะครับเดี๋ยวคลิปหน้าโอกาสหน้ากลับมาพบกันใหม่นะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ